หุย วิ่งนะสายวิ่งจูดนะครับผม ส่งครับ ส่งยาวๆสายสวย สายวิ่งจูดเลยครับผม เต็มคำครับผม โอ้ ไหน gripper อยู่ไหนวะ ลายเด็กตกปลาสีชมพูนะผม ช่อนสวยแล้วผม เอาปากสิ เอา นี่นะผมเป็นปลาครับผมกับแอร์ไลน์เด็กตกปลาครับ สีชมพูนะครับ ใช้สวยๆแล้วผม หมายก็เป็นช่องอย่างนี้นะครับ นี่นะเป็นช่องครับเดี๋ยวลองตีย้ำๆน่าจะตัวมีตัวอีกครับ สวยๆครับผม วิ่งจูดแล้วผม โอเคครับผมฝากติดตามผลงานด้วยผมกับแอร์ไลน์เด็กตกปลานะครับ สีชมพูสุดยอดจริงครับผม